สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดพี่ดอนได้พูดความจริงนะครับเพื่อช่วยลุงพลไว้ดังนี้ ตระกูลหลาโพเป็นยังไงนิสัยเป็นยังไง รู้ ผมจะรู้ดี ไม่ต้องไปถามใครหรอกไม่ต้องไปถามอะไร ต้องไปถามกระโล่งกระรอกอะไรอย่างนี้หรอก มาถาม ผมถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไง ไม่ต้องไปสารแหนอะไร มากมายก็เหมือนที่ผมพูดแหละ ทำไมแค่ความอิจฉาไม่ใช่ความอะไรผมว่าคงไม่เป็นแบบนี้คงจะไม่เป็นอย่างนี้หรอก นี่แหละความอิจฉาความอิจฉาความอยากได้ เห็นว่าคนอื่นได้ดีกว่าเราคนอื่นได้มากกว่าเราก็อิจฉาก็ประมาณนี้ จะส่ายทำไมเหยียบหัวกันมาแล้ว ก็ยังมาส่ายแบบนี้ เหมือนไม่รู้ ว่าจะเอาอะไรกันนักกันหนา ถ้าต้องการอะไร ก็บอกไปเลยตรงๆดิไม่ต้องมาสารแหนมาสารแหนแล้วเหมือนกับว่าจะตอแหลอะไรประมาณนี้ถ้าไม่สารแหนก็เอาตรงๆไปเลย มาสารแหนพูดหอกอะไรยิ่งฟังโอ้โห และแต่ละคนครับผมแล้วแต่ FC จะพูดยังไงนะครับผมแต่ผมก็เข้าไปดูคอมเมนต์อยู่บอกว่าให้ราคา ให้อะไรประมาณนี้ก็ให้ไปเลยผมว่า ราคาให้อะไรให้เท่าไหร่ก็ให้ไปเลยแต่ผม ก็อยากจะรู้ความจริง FC ท่านไหนจะให้ราคาเท่าไหร่ก็ให้ไปเลย ผมจะไม่พูดอะไร แต่ผมจะเอาความจริงเพราะความจริงใครไม่อยากจะรู้ใช่ป่ะ อยากจะรู้ไหม ผมจะถาม FC ว่าอยากจะรู้หรือเปล่าใครอยากจะรู้ก็อยาก ให้หาช่วยกันดิ จะมาสารแหนพัดแสงอะไรโอ้โห พูดอย่างนั้นอย่างนี้ถ้ารู้ความจริงก็ฟาดไปเลยดิ
ความคืบหน้าล่าสุด จากทางเพจ Facebook ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความ ชื่อว่าสมการที่ 10 ใครน่าสงสัยที่สุดในวันที่ 11 ซึ่งคลิปนี้เป็นตอนที่ 2 มีข้อความดังนี้ส่วนชาย 7 นาทีกลับมาที่บ้านพร้อมภรรยามาถึงบ้าน 9:22 น.และอาบน้ำแต่งตัวโดยให้การกับมาตาว่า ออกจากบ้านประมาณ 9:45 น.ไปถึงวัดประมาณ 10 โมงนิดๆ อันเป็นเหตุให้มีการทดลองขับรถจากบ้านไปวัดและคำนวณเวลาว่าหายไป 7 นาทีหลังจากส่งพระเสร็จกลับถึงบ้านประมาณบ่าย 2 กว่าและไปร่วมช่วยค้นหาเด็ก ส่วนตากับยายก็อยู่ในสวนของตนเองตั้งแต่เช้าแถมยังยืนยันว่าเห็นชาย 7 นาทีที่อยู่ที่สวนวัด GPS กับอีกหลายคนมาดูกันแล้วแทบทั้งหมดเกือบไม่มีใครเป็นผู้ต้องสงสัยได้เลยดังนั้นเราจะตัดออกไปทีละคน 1. ตากับยายชัวร์ไม่รู้เห็นแน่นอน 2. สองพี่น้องหรือสองน้าชายหญิงออกไปจากหมู่บ้านก่อนเด็กหายนั่นก็แสดงว่าไม่ได้เอาเด็กไปด้วยอย่างแน่นอน 3. แม่ก็อยู่กับคนกลุ่มอื่นๆและทราบข่าวหลังเด็กหายไปแล้วจึงไม่ได้เอาเด็กไปด้วยชัวร์ 4. คนที่เข้าใจเป็นพ่ออ้างว่าไปไถนาแต่ดันมีญาติกันยืนยันว่าเห็นขับรถสวนกันเวลาประมาณ 9 โมงเศษโดยเป็นการขับรถออกจากหมู่บ้านไปทางสวนและยังมีช่างไม้แถวบ้านเห็นขับรถกลับมาบ้านตอนประมาณ 9 โมง 5. น้าหญิงกับสามีให้การว่าไปตัดหญ้าแต่มีตาดีเห็นว่า รถขนหญ้าจอดอยู่หน้าบ้านแถมบ่ายๆขับรถออกจากหมู่บ้านไปหาหมอดูแทนที่จะช่วยหาเด็ก 6. ป้าหญิงคนโตก็อยู่กับน้องสาวและเพื่อนบ้านที่สวนตลอดเวลาแต่กลายเป็นติดร่างแหไปได้แบบงงๆ 7. ชาย 7 นาทีกับเส้นขนหรือเส้นผมที่ไม่รู้เอามาจากไหนบางเสียงว่ามาจากบ้านหมอผีคนหนึ่งขณะที่มานอนพักคอนโดของหมอผีแถวกรุงเทพบ้างก็ว่าเอามาจากรถขณะที่มีการไปตรวจค้นโดยไม่มีหมายค้นดังนั้นถ้าเป็นท่านที่อ่านบทความนี้แล้วท่านเป็นทนายหรือไม่เป็นทนายไม่สำคัญแต่ในความเห็นส่วนตัวท่าน ท่านจะแก้สมการนี้อย่างไรให้เห็นว่าชาย 7 นาทีกับภรรยาไม่ใช่ฆาตกรและ ใครที่น่าสงสัยกว่า ชาย7นาที วันนี้จะไปแจกทุนการศึกษาให้เด็กในนามมูลนิธิพัฒนาป่าตองและโรงแรมป่าตองเบย์ฮิลส์ โรงแรมระดับ 5 ดาว ซึ่งเป็นการเปิดโรงแรมทุกวันอาทิตย์ให้เด็กมากินมาเล่นน้ำฟรี แถมมีทุนการศึกษาด้วย เชิญเด็กๆกับผู้ปกครองทุกคนครับ ถ้าท่านใดนำบทความนี้ไปขยายต่อ ขอรบกวนอย่าตัดบทความนี้นะครับ ทำดีก็ต้องมีประชาสัมพันธ์บ้าง ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล อาทิตย์ที่ 19 ธันวาคม 2564 ป่าตอง ความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ สมการที่ 10 ใครน่าสงสัยที่สุดในวันที่ 11 เรามาเริ่มพิจารณาตัวละครกันเลยนะครับ วันนั้นสองพี่น้องหรือน้าชายน้าหญิง ก่อนจะเดินทางไปเปิดบัญชีธนาคารในจังหวัดสกลนคร ได้แวะไปอำเภอหนึ่ง เพื่อแวะดูหนู และกลับมาหลังจากเด็กหายไปแล้ว นั่นแสดงว่าเด็กหายไปขณะที่ตนเองไม่อยู่ น้าอีกคนหนึ่งกับสามี อ้างไปตัดหญ้า และหลังจากเด็กหายแล้วในช่วงสายของวันดังกล่าว ขับรถออกไปจากหมู่บ้าน เพื่อไปหาหมอดู หมอผีอะไรสักอย่าง คนที่คิดว่าเป็นพ่อให้การว่าไปรับจ้างไถนา โดยขับรถไถนาออกจากบ้านประมาณ 7 โมงหรือ 8 โมงครึ่งไม่แน่ใจ และทราบข่าวว่าเด็กหายขณะอยู่ในนาเมื่อเวลาประมาณ 10 โมงเศษ ส่วนแม่ก็อยู่ในสวนตลอดจนมีโทรศัพท์ไปแจ้งเหตุเมื่อเวลา 10 นาฬิกาเศษส่วนป้าหรือพี่สาวคนโตก็กลับมาบ้านพร้อมสามี มาถึงบ้านก็เวลาประมาณ 9:22 น.ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ มาดามร่างเล็กหรือมาดามตัวสูง มีการเอาภาพหญิงอื่นมาเหมารวมว่าคือมาดาม พร้อมกับหาว่าเธอทำผิดหลายอย่างเป็น 18 มงกุฎ คนที่คิดแบบนี้มีจำนวนมาก ผมฟังมานานได้แต่หวังว่าวันหนึ่งจะมีสักคนที่คิดเป็น แต่ถึงวันนี้ ยิ่งกล่าวหาเธอหนักขึ้น ฟังคำพูดของคนด่าเธอเสมอ ก็ขำดี ยูทูบเบอร์หลายคนพูดว่า เจ้าหน้าที่รู้พิกัดเธอ อยู่คอนโดไหน ห้องเลขที่อะไร กำลังจะจับตัวมา ถ้าเธอผิดจริง แค่ปิดทางออกประตูเดียวนั้นต้องจับได้แน่ แต่ไงไม่ถูกจับ คิดสักนิดเถิดว่าเจ้าหน้าที่ไปคุ้มกันเธอไม่ได้ไปจับ หลายครั้งมาดามปรากฏตัวในที่สาธารณะ แถมบอกพิกัดสถานที่ เช่นแจกของ มีตำรวจดูแลอยู่ใกล้ๆ ไม่เห็นท่านจับเธอสักครั้ง 18 มงกุฎ คุยกับตำรวจสบาย ขอเครื่องบินก็ได้รับการอนุมัติ อ้อ มาดามเป็น 18 มงกุฎ ชั้นเซียน แถมมีเงินบินไปเที่ยว ไปนอนต่างประเทศเช่นยุโรป สหรัฐแบบสบาย ขออนุญาตหญิงในภาพ เธอเดินคู่กับป้าแตนที่รัฐสภา เธอสูงกว่าป้ามาก ศีรษะป้าอยู่ระดับปลายจมูกเธอ น่าจะสูงกว่าป้าเกิน 10 เซน พูดกันว่า เธอชื่อเกต ซึ่งมีคดีต่างๆ อันที่จริงมาดามสูง 158 คือสูงประมาณป้าแตน ดูภาพมาดามเต้นอยู่ ตัวเล็ก หัวเข่ามาดามสูงประมาณขอบนั่งโซฟา ถ้าเธอใช่มาดามตามที่พูดกัน มาดามคงเป็นตุ๊กตายางที่เป่าลมให้ยาวขึ้นได้ หญิงในภาพน่าจะสูงเท่าลุงพล ส่วนมาดามสูงเท่าป้าแตน ซึ่งความสูงต่างกันมากทีเดียว สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ